อันนี้เป็นถังอบ อันนี้เป็นถังอบรุ่นเล็กนะเพื่อน ถังอบรุ่นเล็กเนี่ยถังอบด้านนอกนะ รูเราก็จะทำอย่างนี้ เป็นรูมาตรฐานของเราเลย อันนี้คือ 30 เซนคูณด้วย 23 เซนนะ แล้วก็ปากก็อยู่ประมาณนี้ เกือบเท่าถังนี้แหละเพื่อนเนี่ย ปากเข้าเอาถังนี้เข้า ถังนี้เข้า เนี่ย เพื่อนๆที่อยากอบ เอาน้ำมันจริงๆนะ อยากอบเอาน้ำมันจริง ผมแนะนำให้เพื่อนๆอบรุ่นนี้ไปก่อน เนี่ยฝึกอบรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะ ราคาไม่สูงเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าเราอบรุ่นนี้เป็นปุ๊บ เนี่ย แต่ว่าใช้หอคอยรุ่นนี้นะ เนี่ยใช้หอคอยรุ่นนี้ เนี่ย ใช้หอคอยรุ่นนี้แหละ หอคอยรุ่นนี้ เนี่ยหอคอยที่กำลังประกอบใหม่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอบฝึกอบเป็นแล้วนะ ฝึกอบเป็นเนี่ย ฝึกอบเป็น คือว่าอบเป็นถังอบรุ่นเล็กนี่แหละ ถังอบรุ่นเล็ก เสร็จแล้วให้เพื่อนเป็นนะ เพราะว่ารุ่นนี้ รับแรงต้านความร้อนได้สูง ที่ผมผลิตออกมาใหม่หมดเลยนะเพื่อน เนี่ยรับแรงต้านก็คือความร้อนได้สูง ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือน้ำมันออกมาดีมาก อันเนี้ยถ้าเราฝึกอบรุ่นนี้เสร็จแล้วนะ เรามีฝีมือในการอบก็คือไฟนิ่ง เราทำให้นิ่งได้ที่สุด เพื่อนๆทำความเข้าใจให้เตาอบรุ่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถังอบใบเนี้ย ถังอบใบเนี้ย คืออันนี้รุ่น 200 ลิตรนะ แต่ให้เพื่อนๆไปทำถังอบรุ่นเนี้ย ถังอบรุ่นใหญ่เลยนะ รุ่นใหญ่ประมาณ 400 หรือ 500 ลิตรก็ได้ 300 400 หรือ 500 ลิตรก็ได้ 400 500 ลิตรยิ่งดีเพื่อน เพราะว่า 400 500 ลิตร มันก็ใช้ไฟเท่าเดิม ใช้ไฟเท่าเดิม แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึง น้ำมันออกมาทีนึงก็ประมาณ 300 ถึง 400 ลิตรเหมือนกันครับ เราใส่ไป 500 กิโล ถ้าเป็นถุงนะ 500 กิโลถุงไฮเดนนะ ถุงไฮเดน 500 กิโล น้ำมันจะออกมาประมาณ 400 กว่าลิตร 400 กว่าลิตร ถือว่าคุ้มอยู่นะเพื่อน แต่ว่าหอคอยชุดนี้นะ หอคอยรุ่นเล็กนะ ไม่ใช่หอคอยแบบรุ่นใหญ่ๆพิสดารอะไรมากมายนะ เนี่ยหอคอยรุ่นนี้ที่ผมผลิตออกมาใหม่มันจะต้านความร้อนได้ดีครับเพื่อน ต้านความร้อนได้ดี เนี่ย แล้วก็เตาก็จะเป็นเตารุ่นนี้ ให้เพื่อนๆใช้เตารุ่นนี้ เนี่ย เตารุ่นนี้จะเป็นเตารุ่นพิเศษนะ รุ่นพิเศษที่ทำออกมาแล้วสมบูรณ์แบบมากตัวเนี้ยเนี่ย ทำอย่างเงี้ย เป็นรุ่นพิเศษทำมาสมบูรณ์แบบแล้ว ก็คือเราคิดค้นมานานแล้วว่าทำยังไงจะให้เป็นแบบนี้นะ ทำยังไงจะให้เป็นแบบนี้ เราก็ไม่รู้นะแต่แรกเราก็ลองผิดลองถูก เราดูเขาเรามาทำเราก็ลองผิดลองถูก แต่ที่เขาทำน่ะมันไม่เข้าสูตร ที่ไม่เข้าสูตร ของผมนี่คือสูตรของผมนี่ ไฟจะนิ่ง ไฟจะนิ่ง ไฟจะนิ่งแล้วก็สามารถหลีน้ำมันใส่แล้วก็ ความร้อนอ่ะขึ้นที่500ตัวนี้ ความร้อนขึ้นที่500องศาเลยนะ ยืนอยู่ใกล้ๆประมาณระยะเมตรหนึ่งอ่ะเสื้อแห้งเลยเนี่ยเสื้อที่เราใส่เนี่ยมันจะแห้งเลยนะ เนี่ยของผมจะเป็น2ระบบนะตัวนี้ผมจะทำเป็น3ระบบ ไม่ทำ2ระบบ เพราะว่า เราจะใช้แก๊สมาเลี้ยงตรงนี้ด้วยเลี้ยงหัว สมมุติว่าน้ำมันหมด สมมติว่าน้ำมันหมดปุ๊บเราเลี้ยงแก๊สไว้ เราปล่อยน้ำมันลงหน่อยนึง เราปล่อยน้ำมันลงหน่อยนึงมันก็จะ ทำงานปกติคือไฟก็จะมาลุกเป็นปกติ ไฟลุกปกติ อันเนี้ย ผมทดสอบแล้วถ้า2 มิลนะ เตารุ่นนี้ถ้า2 มิลนะทะลุครับเพื่อน ทะลุเลยแป๊บเดียวทะลุ2 มิลนะ แรงมากตัวเนี้ยความร้อนขึ้นแรงมาก2 มิลทะลุ3 มิลเนี่ยแดง4 มิลนี่แดงแบบโอ้โห สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลย แล้วก็ ผมไปดูสูตรของคนอื่นแล้วสูตรคนอื่นแล้ว ดูแล้วไม่ work สู้อย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น3ระบบนะทำรุ่นนี้เอามาขายหมดเลยนะ คือไม่ต้องไปแหย่ตูด ไม่ต้องไปเผาตูดถังไง นี่เราแค่จุดข้างนอกแล้วก็ ใช้ได้เลยแล้วก็อบร้อนได้ปกติเลยไง ถ้าทำแบบ คือเราทำแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ อิโนอิเนแล้วก็เราทำออกมาก็โดนเข้าล็อกเลยเพื่อน ครับอันนี้นะเนี่ยหอคอยรุ่นแบบนี้แหละ แต่เราใช้ถังใหญ่หน่อยนึง ถังใหญ่หน่อยนึงก็คือถัง400 500 ลิตรอ่ะ เราจะอบได้เยอะครับเพื่อน นะขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมครับแจ้ว